รีบเปิดตัวเถอะ พระเอกดังโผล่แสดงตัว แซวแอฟทักษอรออกสื่อแบบนี้ เป็นคู่จิ้นที่มีแฟนคลับคอยติดตามทั่วบ้านทั่วเมืองสำหรับคู่ของนางเอกลูกหนึ่ง แอฟทักษอร กับพระเอกรุ่นน้อง นนกุลชานนท์ ล่าสุดแอฟได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง สวมชุดราตรีเกาะอกสีดำ ออกงานอีเวนต์แบรนด์ดัง หลังจากที่ภาพนี้ถูกเผยแพร่ออกไป นนกุลได้โผล่เข้ามาคอมเมนต์ด้วยสั้นๆว่า อือหือ หลังจากนั้นแอฟได้เข้ามาตอบกลับว่า อื้อหือ สวยก็พิมพ์มาสิคะ อิโมจิแลบลิ้น ท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนคลับที่เข้ามาแซวด้วยว่า รีบเปิดตัวได้แล้ว ติ่งด้อมจะตีกันตายแล้ว เชียร์สุดใจ นนท์รักใครพี่ก็รักด้วยนะ หอมกลิ่นความรัก ใช่คนนี้หรือเปล่าครับ ที่ทำให้เราว้าวุ่น น่ารักทั้งคู่เลย